สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้น้องปูก็จะพามาเที่ยว อ่างเก็บน้ำนะคะ ห้วยหลวงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกำแพงนะคะ ประกอบไปด้วยก้อนหินค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นทางขึ้นนะคะ บันไดทางขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวให้ถ่ายแบบนี้ดีกว่าเนาะ จะได้เห็นกันชัดๆค่ะทุกคน ขออนุญาตนะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปขึ้นบันไดกันนะคะทุกคน ทางนู้นก็จะเป็นบันไดทางขึ้นนะคะทุกคน <coughs> สูงมากค่ะทุกคนจะสูงมาก นี่ค่ะ ความสวยงาม อันนี้บันไดขึ้นนะคะ เราก็จะขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ เพื่อเราจะไปดูอ่างเก็บน้ำนะคะ ใหญ่มากค่ะทุกคน ขึ้นไปเลย นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน เหมือนว่าเป็นจุดชมวิวนะคะทุกคน ดูค่ะ สวยงามไหมคะ จุดชมวิวค่ะ พารอบๆดูนะคะทุกคน สวยงามมากค่ะ ลงไปข้างล่างนี่ก็โอ้โหเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลยค่ะ ก้อนเมฆก็สวยค่ะ อันนี้ฝนก็กำลังจะมานะคะทุกคน ฝนก็กำลังจะมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ อ่างเก็บน้ำห้วยหลวงค่ะทุกคน สวยงามมากค่ะ ค่ะ น้ำเยอะมากเลยค่ะทุกคน น้ำเยอะมากเลยค่ะ ก้อนเมฆมาแล้วค่ะทุกคน ถึงเวลาก็จะตกอีกแล้วค่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นก้อนหินนะคะ เจ้าหน้าที่ไม่ให้ลงเล่นนะคะ ไม่ให้ลงเล่นค่ะ เหมือนว่าเป็นจุดชมวิวนะคะทุกคนดูค่ะ ต้นไม้อุดมสมบูรณ์มาก เขียว ดูแล้วสบายตามากเลยค่ะทุกคน ดูแล้วสบายตา สดชื่นค่ะทุกคน สดชื่นค่ะ สวยงามมากค่ะทุกคน น้องปูก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ